ขอโทษนะครับ พอดีพอดีพี่มาจากเพจนี้ พี่อยากถ่ายรูปเราลงในช่องหน่อย
ช่องไหนอ่ะ
เอา ไอ้เหี้ยรูปไปไหนว่า
อ๋อ สวย
เรามี TikTok ปะมีเออขอขอขอไว้หน่อย
ได้ได้
ใครที่สนใจ preset สำหรับการแต่งภาพบุคคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายคาเฟ่สายเซลฟี่ สายถ่ายภาพสายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ถ่ายเป็นบุคคลนะครับ เร็วๆนี้นะทางเพจงงสินะจะทำออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับ
ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมก็จะพาเพื่อนๆไปถ่ายภาพสาวนะครับ วันนี้จะไปที่บางแสนนะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าสาวบางแสนจะมีความน่ารักสดใสขนาดไหนนะครับ ก่อนจะไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับ ก็ไปกันเลย
พอดีเจอน้องคนหนึ่ง หน้าตาน่ารักนะและแต่งตัวโคตรเท่เลย ก็เดี๋ยวลองไปขอน้องเขาถ่ายรูปดู
ขอโทษนะครับ พอดีพอดีพี่มาจากเพจนี้ พี่อยากถ่ายรูปเราลง ในช่องหน่อย
ได้ได้ค่ะได้ได้ช่องไหนอ่ะ
ได้ไหม เอา อ่าดูใน TikTok ก่อนก็ได้อ่ะ
อ๋อ
ถ่ายถ่ายถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนเออ
พี่หนูก็มี TikTok แต่ไม่เต้นนะ
เออไม่เต้นพี่ก็ไม่พี่ก็ไม่เต้นพี่ก็ไม่เต้น
เอาพี่ไม่เต้นเหรอ
เออ
อุตส่าห์จะชวน ไม่ถ่ายแล้ว ไม่ถ่ายแล้ว
ก็เซ็งเลย
ถ่ายตรงไหนได้บ้าง
เต้นก็ได้เต้นก็ได้
สงสัยต้องไปซ้อมเต้นบ้างแหละ
เอ้ยถ่ายเดี๋ยวถ่ายพี่ถ่ายรวมเพื่อนๆก่อนก็ได้มามามา
แต่
เออนั่งเป็นแบบ อย่าโค้งมากครับเออ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่ไปทำให้มันไม่เข้าก็ได้ โอเค เดี๋ยวนะ เอาแบบสองนิ้วมาสองนิ้วเออ เออหนึ่งสองสาม
มันสองนิ้วตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ ถ่ายตรงไหนได้บ้างวะตรงนู้นก็ได้ เออตรงตรงเออ เอ้ยนี่กันตากล้องนี่ เออถ่ายเลย ครึ่งตัวก่อนนะ เอาครึ่งตัวก่อนนะ
อะไรนะขึ้นตัว
เออครึ่งตัวครึ่งตัว เย้หนึ่งสองสาม
ไง น่ารักปะล่ะ
ตุ้มหนึ่ง เออเอาแบบที่เราแบบเออน่ะได้อยู่ เอาแบบเท่ๆเลย เต็มตัวเต็มตัว
เต็มตัว
เออเต็มตัวเฮ้ยได้อยู่ นะ
แชดโด ร์
เอ๊นั่งนั่งนี่ได้ปะ
นั่งได้ค่ะนั่งได้
เออนั่งได้นะต้องนั่งได้แหละ
หมายถึงไปนั่งในหัวใจอ่ะ
เออ นั่งด้วย <laughs> เออเอานะ โอเค หนึ่งสองสาม เออขอรูปหนึ่งงั้นแหละ เอาท่าเมื่อกี้เออท่างั้นเออ หนึ่งสองสาม
เอาเรื่อง
เอาแบบ ทำหน้าบึ้งบึ้งดิธรรมดาเลยเออ เออเอองั้นแหละงั้นแหละ นะ หนึ่งสองสาม
ไหนหน้าบึ้งนี่มันน่ารัก
เย้
โอเค
เย้ ปกติถ่ายรูปอยู่แล้วปะ
อ่าไม่ค่อย
ไม่ค่อยเฮ้ยทำไมแต่งแต่งตัวขนาดแต่งตัวเท่อย่างเงี้ยไม่ค่อยถ่ายรูปเหรอ
อ๋อแต่งทุกวัน
อ๋อปกติแต่งอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่งอย่างนี้เลยแล้วพี่
นะ
ถ่ายรูปถ่ายกับโทรศัพท์เอาอ่ะ
อ๋อ โอเคเรามี TikTok ปะมีเออขอขอขอไว้หน่อย
มีมี ได้ได้
อ่ะ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
อ่ะไม่หาตรงไหนไม่รู้อ่ะ เอออันนี้เราชื่ออะไรนะ
ชื่อโบจังค่ะโบจัง
โบ
โบจังเลย
โบจังเลยใช่ปะ
ใช่แต่เพื่อนเรียกบังโจ
<laughs> โอเค
พอจะมีให้กู้ไหมครับบัง
เดี๋ยวติดตามไว้ก่อน
ได้ค่ะ
อ่า
นี่ขอวาร์ปไว้ให้แฟนเพจเลยนะเนี่ย
ดูรูปได้ไหมอ่ะ
อ่ะขอ ได้ได้ ไอเขียนรูปไปไหนว่า
อ๋อ สวย
ชมตัวเองก็เป็นเว้ย
อันนี้เดี๋ยวเราไปทำโทนอีกทีนึง
ได้ค่ะ
แต่อันนี้มัน คนมันเยอะไงถ้าแบบโล่งๆมันจะเท่กว่าไง
ใช่ใช่ ใช่
เออ เดี๋ยวเนี่ยขอถ่ายตรงนี้แป๊บนึงอ่าขออีก เอาเท่ๆหน่อย เออ ท่าเท่ท่าเท่ๆเลย
ท่าไหนพี่
น้องมันคงคิดในใจจะให้กูเท่ขนาดไหนวะเนี่ย
เอ้ยท่าไหนก็ได้เออเอาแบบไม่ต้องเก่งมากไม่ต้องเก่งมาก อ่า เออไงก็ได้อ่ะ หนึ่งสองสาม
เท่พอป่ะพี่
เฮ้ยได้อยู่ ไม่ได้อยู่แล้วได้เลยแหละดีแหละ
ได้
ดีเลยแหละ อ่าค้างไว้นะ
กาแฟดำก็เอาผมไม่ขึ้นนะครับน้องๆ
ได้จะไปยืนกลางถนนกับพี่รอบไง
ได้
เออ ไป
จังหวะกำลังได้
เออจังได้เลยรถชนอะ <laughs> เอองั้นแหละ
มันเท่จังวะ
โอเค <laughs> รถชน เหี้ย มันก็ไม่ยุ่งนะมันก็ได้อยู่โอ้ยเออไม่ได้ดูแสงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปลดเอา
เออโอเค โอเค
เย้แต่แสงแม่งเยอะว่ะไม่ได้ดูรถมัวเดี๋ยวดูรถข้างหลัง
เอาใหม่ก็ได้พี่
ใจเองมันได้
เออเอาใหม่พี่วัดแสงก่อน อ่า รอรถก่อนรอรถก่อน
ได้
เอออันนี้เราอยู่ที่นี่ปะ
อยู่นี่แหละค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเรียนอยู่
ปีสี่
ปีสี่
ใช่
ปีสี่ตัวเท่านี้
อืม
อ๋อปีสี่แต่แล้วแล้วเราเรียนไงตอนเนี้ย
เรียนออนไลน์เอา
เฮ้ยรู้เรื่องไหม
ไม่รู้แต่ก็ต้องเรียนเรียนไป แต่ก็ได้อยู่พี่
<laughs> เออ เออมันก็มันก็ได้อยู่แหละ ต้องได้แหละไม่รู้จะทำยังไงเอาให้จบอ่ะ
เอาให้มันจบจบ
เออแล้วมันมีผลกับเกรดป่ะ
มี <laughs> เวลาสอบเนี่ยเวลาสอบแบบ ให้ไม่ถึงชั่วโมง
อ๋อเฮ้ยแต่ว่าเวลาสอบแล้วเราแอบดูได้อะ
ดูก็นั่นแหละเขาแบบเผื่อดูไงเผื่อเด็กดูก็ให้เลยไม่ถึงชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ เออเออเออ
คลิปนี้ไม่ได้ส่งเสริมให้นักศึกษาแอบดูหนังสือเวลาสอบแต่อย่างใด อาจารย์โปรดเข้าใจ พาม
ตอนนี้ที่เราคุยกันนี่ขออัดวิดีโอไว้นะเว้ย
ได้เอาอัดไว้เหรอ
เดี๋ยว อัดไว้อยู่แล้วถ้าเกิดพี่ไม่ตัดคลิปอย่าลืมไปดูตัวเองนะ
ได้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 
เออเออแต่ตอนนี้รถเยอะชิบหายเลย นี่เหรอเรายืนตรงนี้ดีกว่าเออยืนยืนอย่างนี้แหละ เออ
หน้าตรงโดนใจอะเฮือ
โอเครูปหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะหนึ่งสองสาม สวย เฮ้ยเมื่อกี้ได้เลย อ่ะ
นี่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 
เอายังอ่ะเออรอคันรอรอแก๊ปหรือเปล่า
เรามอไซค์มอไซค์
เฮ้ยแต่ว่าฝั่งนู้นรถมาว่ะ เอ้ยเรายืนข้างๆนี้ก็ได้แค่นี้พอ เออนั่นแหละ เออ อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
กดรัวๆเหมือนโกรธป่าข้างบ้าน
หนึ่งสองสาม โอ้แม่งรถแม่งเยอะว่ะ
ได้ไหม เสาร์อาทิตย์ก็เงี้ย
เออเสาร์อาทิตย์เยอะใช่ปะวันละวันธรรมดาเยอะปะ
วันธรรมดาก็เยอะแต่ไม่เท่านี้
เขาเขาเปิดปะวะวันธรรมดาเหรอแล้วปกติเด็กมอตอนเนี้ยเขาไปอยู่กันตรงไหนก็คือวันธรรมดาก็คือเรียนใช่ปะไม่ค่อยออกใช่ปะ
เปิด ใช่ไม่ค่อยออก
เสาร์อาทิตย์จะออกใช่ปะ
ใช่
เออ
คณะหนูเนี่ยชอบมาหาอะไรกินแบบกาแฟกาแฟอะไรเงี้ย
ที่ อ๋อตอนเช้าเงี้ยเหรอ
อืม
ได้อยู่นะคะ
นะได้ ได้
อันเนี้ยได้
อืม
แต่อันเนี้ยแม่งไม่ได้วัดแสงไว้
แกได้ปะล่ะ
แก้ได้แต่ว่าก็ก็ได้แหละก็แก้ได้แหละ เออประมาณนี้
มาเสร็จยัง
ใจอยากถ่ายแต่ว่า กลัวรถชนเราตายก่อน
<laughs>
<laughs> เออมา แบบนั่งมีท่าแบบนั่งปะ นั่งเท่ๆอ่ะ
ได้ได้รถมาพี่
มาตรงนี้มาตรงนี้ แต่มันจะเปียกฝนปะวะเฮ้ยไม่ได้ฝนดิ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เลย
ได้ได้
เออแล้วนั่งหันมาหาพี่นะ เออเออมีท่ามีทางให้ดีหน่อย นะหนึ่งสองสาม โอเคอีกรูปหนึ่ง ทางไว้นะ หนึ่งสองสาม
มองอะไรวะน่ะ
ขอจาน หนึ่งสองสาม ทำหน้าบึ้งอ่ะ
ใครมันสาดน้ำใส่นางแบบวะ
หนึ่งสองสาม
นี่หน้าบึ้งหรือหน้าง่วงเนี่ย
ได้ไหม
เฮ้ยได้อะ
อันนั้นบึ้งหรือง่วง
อะไรนะอ๋อมันก็รวมๆกันนะเมื่อกี้โอเคขออีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคน่ารัก ของมากนี่ อ๋อเคลียร์แล้วอยู่ไงวะ
อ้าว <laughs> โอเค เฮ้ยพี่ถ่ายรูปสวยอะ
แบบสวยถ่ายยังไงก็สวย
เอ้ยยังยังยัง
<laughs>
<laughs> โอเค
โอเค
ประมาณนี้ได้
ขอบคุณค่ะ
เออเดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนเหงา
<laughs> ได้ได้ได้ รถเยอะมาก ถ้าวันธรรมดาเนี่ยเดินเดินข้ามได้สบายอะ
ไป เออวันนี้มันเยอะจริง
อ้าว
อ้าวแล้วพี่คิดอามาแล้ว
พี่เตรียมทนายไว้ยัง
หนึ่งสองสาม ฮะ
พี่เตรียมทนายไว้ยัง
ต้องเตรียมทนายด้วยเหรอ โอ้มีหัวคิวด้วยพวกเราเนี่ยออแกไนซ์ป่ะเนี่ย <laughs> มาถ่ายรูปหน่อย เอายัง เอาแบบไม่ต้องเก่งหนึ่งสองสามโอเคอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม สวย
ตั้งนานแล้วว่าจะขอรอแซวมึงอยู่ก็เลย
เขารอแซวคุณพี่อยู่ เพื่อนมีค่าตัวนะคะแล้วเขาก็ไปเข้าห้องน้
ขอแซวหน่อยเถอะ มันจะไปเข้าห้องน้ำนานแล้ว
ไปทำอะไรอ่ะ
ำมันจะเข้าห้องน้ำนานแล้วแต่มันรอแซวพี่
มันรอแซวพี่
อ๋อรอแถวพี่
ใช่ใช่ตอนนี้เสร็จแล้วไปละ
หายแล้ว
แต่ละได้แซวแล้ว
ถ่ายรูปหน่อย
อย่าให้รู้ว่าท่าเยอะกว่าเพื่อน อย่าให้รู้ อย่าให้รู้อย่าให้
ทำไมอ่ะเอ้ยได้อยู่แต่ว่ามันจะย้อนหลังเฮ้ยอ่ะโอเค
ย้อนหลัง
ไม่ใช่ ไม่ ลมอ่ะมันจะพัดเราไง อ่ะ โอเคหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม สวย แกล้งเพื่อนแล้วแล้ว เฮ้ยเราก็ถ่ายรูปนี่
ไม่ไม่ได้จริงจัง
ถ่ายวิวถ่ายวิว
อ้าวทำไมอ่ะ
มันชอบถ่ายวิว
เล่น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 
เล่นเล่นแหละก็จริง
เล่นเล่น เล่นเล่นแต่
เล่นฟิว
เล่นเล่นแต่มีเป็นอัลบั้มเลยนะ
เล่นเล่นก็หลายตังค์นะน่ะเล่นเล่นอ่ะ
มันไม่เท่ามันถูกลงแล้วตอนนี้
อ๋อมันถูกลงแล้วเหรอ
เอาแล้วค่าตัวให้
เอ้ยอันนี้อันไอ้สติ๊กเกอร์เพจพี่
ขอบคุณค่ะ
ของค่ะเฮ้ย
พี่เพื่อนหนูรับออกแบบติ๊กเกอร์ด้วยนะ
มาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยจริงปะ
ขายของขายของขายของ
รับรับงานเลย รับทุกงานเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติ๊กเกอร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปไหนมา
ไปเข้าห้องน้ำ
ไปเรียกทนายมา
ไปทำอะไรมา
ไปเรียกทนายมา
ทนายอยู่
ไปทำอะไรมา
ไปทำอะไรมา
เล่าไหมหมด
คนเยอะมากไม่ได้เข้าเลยห้องน้ำพอละหนู
เอา
ระวังกล้องนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่านว่าอะไรจีสนาจีสนาซีนา
เอออ่านว่าอะไรอ่ะ
เจเจซีน่า
อ่าจี
เออถ้าฝรั่งอ่านอย่างนี้แต่ถ้าเพจพี่ด้วยด้วยจริงๆแล้วคือ งง
จีซีนะ
นี่สินะ
คือคืองงสินะเว้ย
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อ๋อซะดังเลย
นี่เหมือนบังโจเทพสร้าง
งงสินะ บังโจเทพซ่า
คุณพี่หรือเปล่า
พี่
เออขโมยเหรอ
เกือบได้ขับแล้ว
อ่ะแล้วงั้นพี่เรียกทนายมา
คุยกับทนายพี่ดีกว่า ไอ้นั่นคุยกับทนายพี่ละฝากไปกดติดตามด้วยนะฮะ
คือเหมือนคุณพี่อะปลอบใจ
เขามี TikTok ทุกคนนะพี่
จริงปะ
แล้วเขาไปส่งคลิปตลกให้กันแค่นั้นแหละ
เออเออเออขอ TikTok หน่อย
อ๋อไม่ไม่มีคลิปสักคนเดียวเว้นหนู
เอออ๋อไม่มีอะไรใช่ปะ
ต้องเป็นไอไอบัง มีไอ้บังคนเดียวที่ทำคอน
นี่
อ่ะอันนี้คือไอ้บัง
เทนต์ อันนี้บังคนเดียวที่ทำคอนเทนต์
อ่าโบโบอะไรโบจุง
โบจังโบจัง โบจุง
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 เออเอาเปลี่ยนเป็นโบจุงดีกว่า
ได้หมด
<laughs> บังโจ
เออไอบังก็ได้
เออเออได้ของบังมาละโอเคบังดีมาก โอเคกดกด
โอ้ยยี่สิบสามเคอยู่นะ
อะไรคือยี่สิบสามเค อ๋อ Facebook เหรอ
สาม K follower
ใช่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 
หาแป๊บ
ยี่สิบสามเคในไปกดใน TikTok ด้วยนะ TikTok จะเป็นสั้นๆเออชื่อเดียวกันแหละ
ชื่อเดียวกันด้วย งงสินะ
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 ตอนแรกก็ไม่มีใครรู้หรอกว่างงสินะเราต้องเรา
ตอนแรกหนูยังอ่านว่าใจใส่หน้าเลย
จนเราต้องมาตั้งใหม่อ่ะ
เท่ากับงงสินะ
เออ
สบายใจแล้ว ได้คนติดตามเพิ่มมาสี่คน
นั่นแหละ
แน่แหละ นี่เราเป็น
yeah
friend กันแล้ว แล้วว่าเราส่งคลิปให้กันดูได้
yeah my friend hey my friend
มันจะส่ง
เออฝากติดตามด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวหนูไปร้านต่อไปละ
เออไปนี่ก็ นี่จะไปร้านต่อไปละนี่แปะไว้ก่อนตบไหล่ค่าตัวเออดีมาก
รอนะพี่
โอโอเครอ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสาวบางแสนนะฮะ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะไปติดตามน้องโบจังบังโจเออชื่ออะไรประมาณนี้ก็สามารถไปติดตามได้ครับ ผมทิ้ง TikTok น้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ฝากไปติดตามน้องด้วยนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องงงทีนะด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นใครและที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
I never want you to find out you make me go.